สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอจะพาทำต้มจับฉ่ายหม้อใหญ่หม้อเบิ่มไว้ทานกันนะคะ นี่ทำง่ายนะ สูตรไม่ยุ่งยากเลยนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแล้วก็ดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นตอนแรกแม่โอจะทำสามเกลอก่อนนะคะสามเกลอก็ส่วนผสมก็พริกไทยขาวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะโขลกตำให้ละเอียดก่อน แล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะคะ 2-3 รากนะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ตำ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 เนาะแล้วก็กระเทียมนะคะแม่โอใช้เป็นกระเทียมไทยนะ ประมาณสัก10กลีบนะคะอ่ะใส่ลงไปเนาะ ก็ทีนี้ก็ตำให้ละเอียดนะคะตำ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 ให้ละเอียดนะโอเค พอเราตำละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ทีนี้พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่สามเกลอลงไปค่ะ ใส่สามเกลอลงไปผัดนะ ผัดให้สามเกลอหอมก่อนนะ พอผัดสามเกลอหอมแล้ว เราใส่เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมก็แช่น้ำให้นิ่มนะคะ แล้วก็ผัดเห็ดหอมใช้ 2-3 ดอก ผัดให้มีกลิ่นเห็ดหอมขึ้นมานะคะ ต้มจับฉ่ายของเราจะอร่อยเนาะและอันนี้เป็นเล้งกระดูกเล้งนะคะแม่โอใส่ประมาณ1กิโลนะอันนี้มันชิ้นใหญ่ไปนิดนึงเนาะไม่เป็นไร เราก็จะผัดนะเล้งแล้วก็หมู3ชั้นแม่โอใช้อยู่ประมาณ700กรัมนะคะ ก็ผัดส่วนผสมให้รัดตัวนะคะ ให้หมูของเรารัดตัวก่อนเนาะพอรัดตัวแล้วเริ่มปรุงนะคะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป3ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรส3ช้อนโต๊ะนะเกลือป่นนะคะ อันนี้เป็นเกลือป่นเนาะ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ผัดก่อนนะคะ ผัดส่วนผสมพวกนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วทีนี้แม่โอก็ตามด้วยผักนะ ผักก็แล้วแต่ชอบเลยนะแม่โอก็ใส่หัวไชเท้านะกะหล่ำปลีนะคะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นคะน้าเนาะกวางตุ้ง ใครจะใส่แครอทหรือใส่ผักอะไรก็ได้ตามที่ตัวเองชอบนะคะ เราจะผัดผักให้พอสลบนิดนึงนะ แล้วทีนี้เรายกออกจากเตานะคะ มาใส่ในน้ำนะ น้ำก็ใช้น้ำเปล่าอยู่ประมาณ3ลิตรนะ ตักผักกับหมูที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ตักใส่ลงไปเลยเนาะพอตักส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ 1.5 ช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็ตามด้วย ซุปก้อนหมูนะคะ1ก้อนน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายอ่ะใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานสามารถลดลงได้นะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาตุ๋นค่ะ ตุ๋นยาวเลยนะคะ พอผักเริ่มเปื่อยละนะคะ เราตามด้วยน้ำมันหอยนะคะแม่โอจะใส่ไป3ช้อนโต๊ะนะ ปิดฝาตุ๋นต่ออีกนิดนึงนะคะ ให้ผักเขานิ่มนะ จับฉ่ายยิ่งผักนิ่มยิ่งอร่อยนะ เห็นไหมนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยจับฉ่ายหม้อใหญ่อร่อยนะคะ สามารถทานได้เรื่อยๆนะ ถ้าเกิดวันหยุดทำไว้เลยค่ะ ต้มไว้เลยหม้อหนึ่งนะ ตักทานกันเรื่อยๆในบ้านนะคะอ่ะโอเค งั้นแม่โอจบคลิปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ